เลือกคนเดิมได้แบบเก่า
ลาดกินเวนะคะ
เลือกคนเก่าได้แบบเดิม
ใครเป็นคนแจกนี้
เลือกคนใหม่ได้แบบใหม่
พี่ซุยค่ะ พี่ซุยแจก
ทำให้สงขลาหาดใหญ่เปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมครับ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
พี่ซุยแจกเลยค่ะ
พี่ช่วยแจกได้เลย
ครับ น้องแก๊ปสวัสดีครับ วันนี้เสียงเงินจากพรรคประชาชนครับ เรามาสำคัญการเลือกตั้งในวันที่หนึ่งกุมภาครับ เข้าคูหากาบากาบัตรนายกเบอร์สองครับ และบัตรสตเลือกเบอร์หนึ่งทั้งทีมครับ เลือกเราไปทำแทนครับ คนเดิมที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง เลือกคุณหน้าข้างหลังผมนี้ ให้เป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนกำหนดทิศทางของอบจของเราด้วยการเลือกคุณนิรันดร์ธีรานาเป็นนายกอบจ และเลือกสสเขตนี้สสเขตนี้คือคุณตุ้ยเภสัชตุ้ยพร้อมมือทุกปัญหาครับ สวัสดีครับนี่เสียงดังมาจากพรรคประชาชนครับ เราขออนุญาตใช้ เสียงนี้เป็นสำคัญการเลือกตั้ง อบจ
ที่มันต้องเอาของ
หกครับ เข้าคูหากาบากาบัตรนายกเบอร์สอง และบัตรสจเบอร์หนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องที่กำลัง จับจ่ายใช้สอยอยู่ตรงนี้ เราขอใช้เสียงนี้เป็นเสียงประธานครับ และวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณไหมสุริยารองหัวหน้าพรรคประชาชนที่มา ลงพื้นที่พบปะพ่อแม่พี่น้องประชาชน คนหาดใหญ่เพื่อให้ทราบว่าจะมีการเลือกตั้งอบจในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ
อ๋อ
สวัสดีครับทุกคนครับเสียงนี้เป็นเสียงประชาสัมพันธ์จากพรรคประชาชนนะครับพรรคประชาชนเป็นพรรคประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชนครับ
มาเลเซีย
เลือกคนเดิมได้แบบเก่าครับ เลือกคนเก่าได้แบบเดิม เลือกคนใหม่จากพรรคประชาชนคนนี้ครับ จะทำให้ สงขลาหาดใหญ่เราเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ สวัสดีครับทุกคนครับที่นั่งพักผ่อนอยู่บริเวณนี้ ขออนุญาตใช้เสียงอ่าเดี๋ยวเดินไปพูดก่อนนะครับ
เออ
ครับ เดี๋ยวเดินไปทางซ้าย
ขอคนขอคนแจกแผ่นพับเพิ่มอีกคนนึงค่ะ เมื่อกี้พี่ซุยแจกอยู่คนเดียว ขอพี่อนนท์อัดอีกคนนึงได้ไหมคะดำหน้าไปเลย แจกแจกข้างหน้าไปเลยค่ะ
เดิน ลง
พี่ช่วยไปไหนแล้ว
เดินนำเส้นทางไปเลย
สวัสดีครับเสียง
โจโจ้
พี่พี่อนนท์อัดนำไปเลยค่ะนำพี่โจโจ้ไปเลย
ประพันธ์จากพรรคประชาชนครับ
เออ ตามพี่โจโจ้ไปเลยครับ
นำไปเลยค่ะ
ไม่เป็นไรนำไปก่อนเลย
สวัสดีครับเสียงประพันธ์จากพรรคประชาชนครับเราขออนุญาต
อ่า
เขตสามเขตสาม
หาดใหญ่ไหมเอ่ย
ได้เลยเบอร์หนึ่ง
เลือก เบอร์หนึ่งได้หมดเลย
มีกับน้องฝาก
โทษครับโทษครับ นะครับนายกเบอร์สองสจเลือกเบอร์หนึ่ง
ครับสจเลือกเบอร์หนึ่งนายกเลือกเบอร์สองสจเลือกเบอร์หนึ่งนายกเลือกเบอร์สองกับคุณพ่อคุณแม่นะครับที่จะไปเลือกตั้งวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สจเลือกเบอร์หนึ่งนายกเลือกเบอร์สองจำได้ไหมครับ จำได้โอเค เราต้องปลูกฝังจิตสำนึกในประชาธิปไตยตั้งแต่เล็กๆเพื่อได้ต่อไปสจเลือกเบอร์สจเลือกเบอร์ ถูกต้องสจเลือกเบอร์ นายกเลือกเบอร์ สจเลือกเบอร์
น้องอยู่ที่ไหนกันครับ
นายกเลือกเบอร์
มาเลมาเลอ๋ออยู่มาเลเซียโอเค
นายกเลือกเบอร์สอง ไม่เป็นไรครับขอบคุณนะครับเด็กๆสวัสดีครับนี่เสียงประชาชนจากพรรคประชาชนครับตอนนี้เราได้รับเกียรติจากคุณใหม่ศิริกัญญาครับ รอง หัวหน้าพรรคประชาชนครับคุณใหม่ก็เป็นคนที่
ขอบคุณครับขอบคุณฝากเบอร์สอง
ขับเคลื่อนพรรคมีนโยบาย
ขอบคุณ
ที่ออกมาให้พรรคได้ ขับเคลื่อนด้วยวันนี้ก็มาจากคุณใหม่ศิริกัญญาครับ
คุณสมบัติศรีสวนบอกว่าไม่ได้อยู่ในสายตาคนหาดใหญ่นะคะ แต่ว่าคนหาดใหญ่ขอถ่ายรูปเยอะมากเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับ
อบจ
เอ่อกำลังใจนะคะ ในสนามจริงตอนนี้นะคะ เราได้รับการต้อนรับอย่างดีมากเลยนะคะ
แล้วก็
ก็รู้สึกว่าครั้งนี้เราได้รับกำลังใจอย่างล้นหลามเลยค่ะ ไม่ไม่เคยแผ่วเลยนะคะ แล้วก็ยิ่งอ่านคอมเมนต์ยิ่งมีแรงใจค่ะ เมื่อกี้ได้อ่านคอมเมนต์หลาย ๆ คนเข้ามาคอมเมนต์นะคะ ไม่ว่าจะเชิงบวกหรือว่าเชิงลบนะคะ เรียกได้ว่าพวกเรา กำลังใจเต็มร้อยค่ะกำลังใจเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
นายกอบจคือคุณนิรันดร์ศิริราชหลังผมนี้เบอร์สองมีสจเบอร์หนึ่งครับผมเป็นสจ
สองสจเบอร์หนึ่ง
กรีนเวย์อยู่แถวแถวเซ็นทรัลหาดใหญ่นะคะ ก็เป็นตลาดกรีนเวย์นะคะ ตอนนี้เราอยู่แถวตลาดกรีนเวย์นะคะ
เบอร์หนึ่ง สวัสดีครับสวัสดีครับ ได้ครับได้ครับ สวัสดีครับ สจเบอร์หนึ่ง สวัสดีครับ สวัสดีครับ สุราษฎร์สุราษฎร์โอเคนะ ขอชี พรรคประชาชน